เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า ที่แปลงสวยท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับ แปลงนี้สวยตั้งแต่ทางเข้ายันท้ายแปลงเลยนะครับ เราก็รีวิวกันเรื่อยๆก่อน พื้นที่ทั้งหมดมีสี่ไร่สามงาน ถมไว้เรียบร้อย จัดสรรปรับปรุงเรียบร้อยทางเข้าสะพานนี่ครับสวยตั้งแต่ทางเข้าเลยทีเดียว สวยตั้งแต่ปากทางยันท้ายที่ครับ ข้ามสะพานไปก็ถึงครับ มีระเบียงริมน้ำด้วยไปนั่งเล่น ให้อาหารปลารับลมชมวิว จิบกาแฟนั่งปิกนิกกันได้สบายๆเลยทีเดียว พื้นที่เหลือเยอะครับ จะจัดสรรทำรีสอร์ทหรือจะทำเป็นบ้านสวนหรือทำโฮมสเตย์ลานกางเต็นท์ก็เหมาะเลย บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ มีลานกิจกรรมต่างๆมากมาย มีสระน้ำด้วย เหมาะพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับ ไปที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างให้ด้วยครับ ตามนี้เลยนะครับ มีห้องน้ำครับ แล้วก็มีอาคารอเนกประสงค์เนี่ยนะครับ ในที่สี่ไร่ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย มีสวยๆให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น อยู่ใกล้ๆกับวัดทุ่งเศรษฐีครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ สนใจติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ